สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแจกรหัส PB นะครับ เดี๋ยวเข้าให้ดูเลยนะครับ แป๊บครับเข้าการีน่าก่อน แต่เข้าเล่นไม่ได้นะครับ วันนี้เป็นวันที่ 14 นะครับ เพราะว่านี่ ส่งสำเร็จสู่สวรรค์ ค่าอะไรแล้วเนี่ย เขาก็เลยปิดเซิร์ฟไว้นะ เดี๋ยวจะเข้าให้ดูเลย PAIROT 2041 0985947312 SA ก็รหัส หนึ่งดอกทองนะครับ มีควงขาวหนึ่งกระบอก แต่ใกล้จะพังแล้ว ใครอยากได้ก็เอาไปเล่นเลย ผมเลิกเล่นแล้ว นี่นะ นี่ ไปไหนแล้ว เว้ย นี่ จดแล้วก็จดเอาเลยนะครับ ไม่ได้หลอกใครครับ เข้าได้จริง หนึ่งดอกทอง มีหันขาว มีควงขาว อัก คิด แล้วก็อะไรวะ P90 แล้วก็ ผมจะไม่ได้เข้าไปดูเองนะ ขอบคุณครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อติดตามเป็นกำลังใจคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะเข้ามาดูนะครับ เพราะว่าวันนี้เป็น วันที่ 14 วันที่ 17 เขาค่อยเปิดเซิร์ฟนะ เขาจะเปิดเซิร์ฟวันที่ 17ผมก็เลยไม่ได้เข้า นี่ดู เห็นไหมนี่ ไม่เปิดเซิร์ฟ ยังไงก็ขอขอบคุณนะ ขอบคุณครับ